โรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ดำเนินกิจกรรมยุวกาชาดและดำเนินการขอตั้งหมู่ยุวกาชาดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2542 ต่อมามีการรื้อถอนอาคารและเคลื่อนย้ายเอกสาร ทำให้เอกสารการจัดตั้งหมู่สูญหาย โรงเรียนจึงได้ดำเนินการขอตั้งหมู่ยุวกาชาดอีกครั้ง ในวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 ได้รับอนุมัติเป็นหมู่ยุวกาชาดที่ 1/2557 ชื่อว่า หมู่ยุวกาชาดโรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ผู้อำนวยการเอกบรรจงบุญผ่อง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์ ได้ให้ความสนใจส่งเสริมกิจกรรมต่างๆของยุวกาชาดและเข้าร่วมในกิจกรรมของยุวกาชาดตลอดมา ส่งเสริมครูให้มีความรู้ความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนยุวกาชาดแก่นักเรียน จัดหาสื่อ วัสดุ ครุภัณฑ์ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมยุวกาชาด กิจกรรมยุวกาชาดเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งเป็นกิจกรรมพัฒนาองค์รวมของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งทางร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม มุ่งเสริมเจตคติคุณค่าชีวิต ปลูกฝังคุณธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ มีจิตสำนึกและทำประโยชน์เพื่อสังคมและประเทศชาติ โดยหมู่ยุวกาชาดโรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์ ตระหนักถึงวัตถุประสงค์ของกิจกรรมยุวกาชาดที่ต้องการให้เยาวชนมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รักษาอนามัยของตนเองและผู้อื่น พัฒนาตนเองทางร่างกาย จิตใจ คุณธรรม และธำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมของชาติ เข้าใจในหลักการอุดมการณ์กาชาด มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตใจเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ชุมชน สังคม และประเทศชาติ มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีสัมพันธภาพและมิตรภาพที่ดีต่อบุคคลทั่วไป หมู่ยุวกาชาดโรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์ จึงจัดกิจกรรมต่างๆ นอกเหนือจากการเรียนการสอนในโรงเรียน เพื่อให้สมาชิกยุวกาชาดได้ฝึกฝนตนเองตามวัตถุประสงค์ของยุวกาชาดไทย สนับสนุนการทำงานเป็นทีม และให้ความร่วมมือกับชุมชนในการจัดกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ กิจกรรมพิเศษความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา รัชกาลที่ 10 กิจกรรมเผยแพร่ความรู้การปฐมพยาบาล กิจกรรมพิเศษเคหพยาบาล โครงการบำเพ็ญประโยชน์ปันน้ำใจให้น้อง กิจกรรมให้บริการรับบริจาคโลหิต โครงการอบรมอาสายุวกาชาดหลักสูตรจุดประกายกาชาดและหลักสูตรปฐมพยาบาล กิจกรรมหารายได้ของสมาชิกยุวกาชาดระดับ 4 เพื่อใช้กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมโครงการยุวกาชาดบำเพ็ญประโยชน์ป้องกันภัยโควิด-19 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พิธีปฏิญาณตนและสวนสนามของยุวกาชาด เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย ประจำปี 2562 และประจำปี 2563 ณ สนามศุภชลาศัย กรุงเทพมหานคร ผู้อำนวยการเอกบรรจง บุญผ่อง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์ ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมยุวกาชาดของโรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ทำให้ผู้บังคับบัญชายุวกาชาดและสมาชิกยุวกาชาดได้รับรางวัลต่างๆ ดังต่อไปนี้ รางวัลยุวกาชาดดีเด่นโล่พระราชทาน ประเภทครูผู้สอนยุวกาชาด กลุ่มครูผู้สอนยุวกาชาดระดับ 3 และระดับ 4 รางวัลยุวกาชาดดีเด่นโล่พระราชทาน ประเภทสมาชิกยุวกาชาด กลุ่มสมาชิกยุวกาชาดระดับ 4 รางวัลโล่เกียรติยศ หมู่ยุวกาชาดต้นแบบระดับประเทศ ประจำปี 2562 หมู่ยุวกาชาดโรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์ ขอร่วมสืบสานเจตนารมณ์ในการดำเนินกิจการยุวกาชาดไทยต่อไปอย่างแน่วแน่ ดังที่จอมพลสมเด็จพระบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธุ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต อุปนายก ผู้อำนวยการสภากาชาดไทยในสมัยนั้น พิจารณากิจกรรมยุวกาชาดว่าเป็นกิจกรรมที่ช่วยอบรมจิตใจ ให้มีเมตตากรุณาในปฐมวัยแห่งชีวิตมนุษย์ อันเป็นวัยที่รับเอาคุณธรรมทั้งหลาย ทั้งยังช่วยให้เด็กมีร่างกายสมบูรณ์ สามารถดำรงชีวิตร่วมกันในสังคมได้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติ อันเนื่องมาจากความร่วมมือในหมู่คณะ และการปลูกฝังคุณธรรมแก่เด็ก เพื่อจะได้เป็นสมาชิกกาชาดในเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่